มังคุดสุกอ่ะ
ไหนต้นมังคุดเจอยัง
ไหนไหนไหนไปถ่ายรูปดิ
เจอแล้ว
รอ
แม่ผีเสื้อ
แม่ทำมา
ทำไมต้องตายแล้ว
ลิมินเจอยังทุเรียนอ่ะ
อุ้ย
เห็นแล้ว
อุ้ยไปเอานิ้วไปชี้เร็ว
เหรอ
เอานิ้วไปชี้ แม่เขาไม่เคยเห็นอะไรถ่ายปลาปลามั้ง
ทุเรียน
ไหนทุเรียนตกมาเหรอ
น่ะ
เหรอ
เนี่ยมังคุดเนี่ยอ่ะ
โอ้นี่ไง
เขาสีม่วง
นึกว่าเงาะ ดอกไม้นี่หว่า โอ้โห
ป๊าป๊า
เอาหยิบมากินที่ว่าให้หยิบ
ป๊าป๊าดูสิป๊าป๊าดูสีแดง
อ๋อเงาะหยิบ มาทำแม่ด้วย
นี่ต้นอะไร
สองยิ้มยกมือเฮ้
ต้นอะไร
เงาะ
เงาะ ภาษาอังกฤษอะไร
ไม่รู้
rambutan
อ่ะพี่ไปยืน
สวนเงาะ 2,100 ปี
อ่ะพี่ไปยืนเดี๋ยวถ่าย
ป๊าป๊าดูสิ
เงาะโรงเรียน ต้นอะไร ต้นพริกไทย
มาตัวอ่อน
พริกไทยนี่ไง
แต่ว่าแบบนี้แม่ไม่เคยเห็น
ยิมิน
ต้นไม้อันนี้เลย
ไม่เคยเห็นเหรอ ที่บ้านมีเปล่า
ไม่มีอ่ะแม่ต้นนี้เคย
ต้นพริกไทย
ใคร
คันอะไร
เขาเป็นคนโดนยุงกัด
โดนยุงกัดเหรอ ยุงตูดเหรอ ยุงกัดเหรอ กัดตูดเหรอ
ถ่ายรูปก่อนนะ
กินนานหรือได้กินนานบ้าง
สนุกปะสวนนะชมสวนสนุกปะนิมิน
อ๋อก็สนุกนะ
เหรอสนุกเหรอ โอ้เจอทุเรียนแล้วนะคะ
อะไรไม่ไปถ่ายแล้วลิมิน อะไรมินนั่งนั่งนั่งยอง
ต้นสละนี่เขาให้แกะกินได้เลย
แต่ว่าเขากินไปแล้วเหรอ
เออกินได้เขาให้แกะกินได้
เร็ว อ่ะใครอยากถ่ายกับต้นนี้มั่งต้นนี้
แกะ เขาเรียก อะไรนะ ระกำ ใช่เปล่า ดึงเลยดึงเลย
อ่ะ
เจ็บอ่ะ
เออ เออแล้วก็แกะปอกเปลือก ปอกเปลือกกิน อยู่นาแกะเปล่ากินปอกเปลือก
อันอยากกินเงาะมากกว่า
ลองชิมดิอร่อยป่ะ อ๋อไม่ใช่ละกำสละ
ร้อน แม่มาขอกินน้ำหน่อยกิน
แม่ไม่
ดึงออกไปดิ
แล้ว ไม่กล้า กินได้เหรอ
กินได้ ชิมเลยอร่อยเปล่า
ปากินทุเรียนดีกว่า
อร่อยไหม
อร่อยป่ะ ชิมเลย เปรี้ยวๆหวาน
ว้าวทุเรียนดีเว้ย
ๆให้ยูนาให้รีมินชิม
มาอร่อย
เออ
ที่ทุเรียนดีอ่ะ
กินด้วย เอ๊ะกินอันนี้
เลย
เอ๊ะกินด้วย
เอากรอบนอกนุ่มในแต่นิ่มใน
เอาไหนอ่ะ
เป็นไง
เปรี้ยวหวานหวาน
เขาบอกว่าเอาแบบพอดีกินเขาบอก
ชิม ที่
สุกพอดีกิน
อร่อยเหรอ
แม่ลองชิมมาก เขาแซวรีมินด้วย
เหรอว่าอ้วน
ไม่ใช่รีมินเขายังไม่บอกว่าเขาแซวอะไร
เหรอ
ว่าต้องใหญ่จับไม่ได้เหรอจับได้จับได้หมดแหละ
ลองจับดิ เป็นไงเจ็บปะ
มันเจ็บ
เอาแกะไอ้สลัดให้ปะ
เออแกะดิ
อะไรนะ อันนี้ต้องอะไร
ต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
น้ำเต้าเปล่า
น่าต้องจะดาวจับได้
เอากลับไปทำกับข้าวกินไหม
ใช่เราให้กระโดดกระโดดแล้วทุกคนกระโดดพร้อมกันอ่ะยืนยืน
เอาก็ได้
เอาไง
เอาสุกกำลังกินนะ
เอาสุกกว่าเมื่อกี้ฮะ
เอาแบบไหนมาก็ได้กินได้หมดละ
มันเขาก็กะยากนะ
อืม
ไม่อยากจะย้ายเลยว่ามันอะไร
เดี๋ยวพอสุกๆนะนิ่มไปอีกนะ
อืม
ไม่เอาอ่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
เพราะเดี๋ยวมันจอดรถข้างทางแก
เอาอะไรมินเอาอะไรนะ
ก็ได้ยินฝากเตะ
ข้างทางไม่รู้ร้านไหนไง
อร่อยปะเงาะอ่ะ
ต้องฝากไว้มาต้องฝากอา ไม่ เพราะเจไม่อยากให้รีมินมาอยู่ เพราะหนูรีมินก็มาเล่นกับเจเอง
ไปเอามาแล้วได้ปะ แกะ
ไม่แกะไม่เป็น
ว้าวว้าวว้าว
แม่อ่านวิ่งชาย
เหรอ ระวังอุ้ยระวัง อ๋อ อ้วนค่ะ ไหนยูนะดูดิเขาตกหมึกได้เปล่า ดูดิ มีคนมาตกหมึกกันนะคะ ไหนลิมินลิมินดูดิได้ปลาหมึกเปล่า วันนี้ได้ปลาหมึกยัง ไม่ได้เลยเหรอ
ไปนะ โอเค โอเค เดี๋ยวพาไป
ไป ไม่ชอบเหรอ
หนึ่งสอง
พี่คนนี้พามา